สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็ คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Isuzu นะครับปีประมาณ สองพันยี่สิบ นะครับก็จะเป็นรุ่นที่เขาเรียกกัน nickname นะครับหรือชื่อเล่นว่ารุ่นจานดาวเทียมนะครับมันก็อาจจะการแบ่งๆคล้ายๆนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับก็เป็นล้อตัวท็อปนะครับเป็นล้อขอบสิบแปดหน้าเงา นะครับใช้ได้กับรถ Isuzu แทบทุกรุ่นนะครับในราคาไม่แพงล้อเปล่าขายกันอยู่แค่หลักพัน นะครับยังไม่รวมยางนะนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะ ตัวนี้ล้อแท้นะครับมีตา Isuzu อยู่นะครับ ที เอฟ อาร์ slash นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นล้อขอบสิบแปด กว้างเจ็ดนิ้วครึ่งออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบสามนะครับเอ็นไกเป็นผู้ผลิตนะครับเหมือนเดิมนะนะครับสวยงามนะครับสวยงามนะ ดูก่อนได้นะครับ ถ้าถามผมนะครับรถ Isuzu นี่ถือว่ายอดขายในเมืองไทยเยอะนะนะครับทั้งรถกระบะและ เอส ยู วี นะครับล้อก็มีหาถอดหาซื้อหาเปลี่ยนกันอยู่เรื่อยๆนะครับพี่ๆท่านใดมองหาล้อพร้อมยางในราคาไม่แพงผมแนะนำล้อเดิมนะครับติดล้อของเขานะเพราะว่าคุณจะได้ความคุ้มค่าคือหนึ่งเลยนะด้วยราคานะครับมันไม่แพงนะครับแล้วก็สองเลยก็คือได้ความแข็งแรง นะครับทนทานนะครับเพราะเป็นล้อแท้แล้วก็สามเลยก็คือมันตรงรุ่นนะครับคุณไม่ต้องดัดแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับสนใจทักมาได้นะนะครับสินค้ามีพร้อมเปลี่ยนนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง ครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมฝากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ